ลงทะเบียน Line OA ง่ายๆด้วย Line Chat เริ่มเลยเข้าที่หน้าไทม์ไลน์ของ Line Chat เลือกการจัดการบัญชีที่มุมด้านขวา แล้วเลือกการจัดการบัญชีทางการ ไปที่เมนูการสร้างบัญชีแล้วกดบันทึก ใส่ชื่อบัญชีไม่เกิน ยี่สิบ ตัวอักษร แล้วเลือกประเภทหลักและประเภทย่อย แตะที่เมนูการสร้างบัญชีและยอมรับ แตะที่เมนูหน้าหลักแล้วเลือกจัดการบัญชีที่เราต้องการ แตะที่เมนูดูบัญชีทางการแล้วเลือกปรับแต่งโปรไฟล์ของเรา เลือกเปลี่ยนรูปภาพหน้าปกและรูปภาพโปรไฟล์ของเรา บันทึกการตั้งค่าแล้วไปเริ่มโพสต์กันเลย แตะที่เมนูสร้างโพสต์ หลังจากนั้นเราสามารถโพสต์ภาพ วิดีโอ ข้อความ บนหน้าไทม์ไลน์ของเราที่เป็นบัญชีอย่างเป็นทางการของเราได้ทันที ไปเริ่มกันเลยนะครับ